สองเข่งถามหาพี่ใหญ่
เบิ่งครับ มื้อนี้ตอนนี้ก็กำลังสิลงกะหล่ำกันนะครับเด้อนี่ ลงกะหล่ำนะครับนี่ สั่งกะหล่ำมา เบิ่งรถโลด คุ้มค่าบ่พี่น้องรถนี่ <laughs> เบิ่ง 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 โอ้ กะหล่ำ 4 ตันกว่าเนาะ พุ้นเอามาเรียงไว้วางนี่นะครับ หม่องเก็บ หม่องเก็บกะหล่ำ หม่องเก็บนะครับ ที่เก็บกะหล่ำปลี เอา พุ้น ป๊าด ที่โธ่
มีบ่พี่ ถ้าเขาออกมาแล้ว
กะหล่ำ กะหล่ำเนาะครับเนาะ กะหล่ำ โอ้
ไปชั่วโมงเลยนะ เมื่อวานนี่ สิพออยู่ปี
ยังแห้งบ่ได้เนาะ
กะหล่ำ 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 เอา ผู้ใดอยากได้กะหล่ำก็โทรมาเด้อ มาติดต่อเอาอยู่นี่ เอามาลงไว้นี่ พุ้น กะหล่ำ เบอร์โทรยังบ่ทันได้บอก <laughs> มาลงยังบ่แล้วครับ
จะเอาตัวนี้ลงก่อน เออ เอาตัวนี้ก่อน เอาตัว
โอ้ย เอา แก้วมา กะหล่ำ โอ้ย พุ้น เอา คนเลี้ยงก็เลี้ยง เลี้ยงทางนี้ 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 เอา ครับ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อ